ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง วงจรปิดเผยชัดนาทีสมรักษ์จูงมือสาววัย 17 ปี เข้าโรงแรมด้วยกัน จากกรณีเด็กสาวอายุ 17 ปี ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษ อดีตนักมวยชื่อดังลวนลามและกระทำอนาจารหลังเจอกันในผับที่จังหวัดขอนแก่นและพาเข้าโรงแรม ด้านนายสมรักษ์คำสิงห์ก็ได้แต่งตั้งให้ทางทนายความเป็นผู้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายยืนยันไม่ได้ข่มขืน ด้วยเกียรติของลูกผู้ชายและอดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก ไม่ทราบมาก่อนว่าเด็กมีอายุ 17 ปี พอรู้ว่า 17 ก็คุมโปงหลับไปเลย เหตุการณ์ดังกล่าวมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐานในมุมนั้น ขณะที่ทางโรงแรมที่เกิดเหตุเปิดกล้องวงจรปิด โดยรายการลุยขนข่าวช่อง 8 ได้รับข้อมูลจากทางโรงแรมว่าสมรักษ์เช็คอินเข้าพักโรงแรมตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 66 เวลาประมาณ 20 นาฬิกา จากนั้นเวลา 21 นาฬิกาออกจากโรงแรมและเวลาประมาณ 3 นาฬิกาวันที่ 10 ธันวาคม 66 กลับเข้าโรงแรมก่อนเช็คเอาท์เวลา 10 นาฬิกา โดยทางโรงแรมยืนยันว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ผิดปกติ ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือหลังเกิดเหตุ เรื่องตำรวจมาตรวจสอบห้องพักก็ปกติทางโรงแรมไม่รู้เรื่องที่อ้างว่าล่วงละเมิด ทั้งนี้มีวงจรปิดของทางโรงแรมขณะสมรักษ์เข้ามาถึงล็อบบี้ จับภาพสมรักษ์กับน้องวัย 17 ปีจูงมือกัน ไม่มีการฉุดกระชากกันหรือทำร้ายกันแต่อย่างใด จากนั้นวงจรปิดในลิฟต์จับภาพได้สมรักษ์กดลิฟต์ขึ้นไปชั้น 2 โดยไม่มีการขัดขืนหรือส่งเสียงโวยวาย วงจรปิดที่ชั้น 2 ก็จับภาพทั้งคู่จูงมือกันต่อ เดินไปที่ห้องพักด้วยกันกระทั่งเข้าห้องพักไปด้านสมรักษ์เปิดเผยอีกครั้งว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้เรียกไปสอบเพิ่มเติม รับเครียดที่เป็นข่าว เพราะเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดมากมาย เราไม่รู้น้องอายุ 17 น้องตัวใหญ่ มองว่ามีการกลั่นแกล้งมากกว่า เป็นเรื่องบังเอิญไหมสมรักยอมรับว่าเป็นไปได้หมด ด้านพลตำรวจเอกเรวัช กลิ่นเกษร อดีตตำรวจมือปราบ มองว่าที่สมรักษ์บอกไม่รู้ว่าน้องอายุ 17 ปีก็อาจจะเป็นเรื่องจริง เพราะอนุมานจากคนที่เข้าสถานบันเทิงได้ผ่านการตรวจได้ว่าอายุเกิน 20 แล้ว แต่เรื่องนี้อาจมีปัจจัยบางอย่าง เพราะสมรักษ์มีลูกสาวมีตังค์ ถ้าสมรักษ์มันจน คงไม่มีเรื่องหรือเปล่า ขอบคุณมุมข่าวค่ะ